คุณเบื่อใช่หรือไม่กับต้นไม้ในเกม minecraft ที่มีแต่รูปแบบเดิมๆที่สามารถทำอุปกรณ์ได้อย่างมากมายแต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่ใช้ Datapack อันนี้ก็สามารถทำให้คุณสามารถสร้างต้นไม้สุด OP มาได้ ว้าว เอาเลยครับผมก็ที่ผมชื่อเอิร์ธนะครับผมเกมของ minecraft นะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าสามารถสร้างต้นไม้สุด OP ขึ้นมาได้นะครับผมไปเรามาเริ่มดีกว่านะครับผมอันดับแรกนะผมตัดต้นไม้ก่อนเลยนะครับเฮ้ยมีผึ้งด้วยเฮ้ยตัดไม้ก่อนนะครับผมสิ่งสำคัญเลยนะฮะตอนนี้นะครับผมเราสามารถสร้างต้นไม้ได้อย่างหลายรูปแบบนะครับผมไม่เป็นต้นไม้เหล็กต้นไม้ทองต้นไม้เพชรอะไรก็ว่าไปนะครับผมแต่ครั้งนี้เราจะทำการต้นไม้ทุกๆอย่างที่เราเฮ้ยผมรู้นะครับผมมาตัดไม้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำการไปลงเหมืองก่อนเลยครับผมเพื่อทำการทำการสร้างต้นไม้ที่เจ๋งแจ๋วนะครับผมตั้งแต่ OP เริ่มต้นเลยนะฮะตอนนี้แถวนี้ dungeon ไหมอ่ามี dungeon พอดีครับผมตรงนี้มีเหล็กโอ้ว้าวน้องคลิปปี้เอ้ย creeper เอ้ยโอเคผมขอทำเอ่ออุปกรณ์ต่างๆกันแล้วกันนะครับผมกองครับเอ่ออุปกรณ์อะไรเงี้ยผมทำไว้ก่อนเลยครับเดี๋ยวจะต้องเอ่อใช้หลายอย่างมากมายนะครับเอาล่ะแล้วได้ขุดหินแล้วสามก้อนก็เพียงพอจะได้ขุดอย่างอื่นอีกโอเคอึดอึดจึ๊บอึดจึ๊บโอเคสามก้อนพอทิ้งแล้วก็ทำใหม่นะใช้อย่างคุ้มค่าจริงเลยสามก้อนก็พอแล้วโอเคปึ๊บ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 เอ้ยขวาเฮ้ยที่ขุดดิเฮ้ยที่ขุดสิครับเออโอเคตอนนี้มีเหล็กครับผมขุดเหล็กเกินเลยเยอะกว่านี้ครับผม speedrun รีบๆหน่อยนะรีบหน่อยโอเคได้เหล็กมาแล้วต่อไปก็คือถ่านนะครับตอนนี้เราก็ต้องการถ่านมากๆเลยครับผมถ่านมันก็จำเป็นนะเอาไว้เผาเลยเงี้ยเอออุ้ยขุดปุ๊บเจอปั๊บเลยอยู่กับเหล็กนี่แสดงว่าเป็นเนื้อคู่แน่ๆเลยใช่แน่ๆเลยมันต้องใช่แน่ใช่แน่หวังเอาละครับผมขุดประมาณนี้อ้ายโอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้อยโอ้โห กำลังจะแบบ <laughs> ตัดไปอีกช่วงเลยโอ้ยอัดหน้าเลยเดียวเชียวโอเคครับผมตอนนี้ทำการทำเตาเผาเลยครับผมจังหวะนี้เตาเผาเพื่อเผาเหล็กนะครับผมที่จริงเราไม่ต้องใช้เหล็กก็ได้นะแต่เราต้องแค่ใช้ขวานนะครับผมเอาละใช้ขวานมาโอเคได้ขวานแล้วตัดไม้เลยครับรออะไรต้องการใช้ไม้ในการทำต้นไม้ OP นะครับผมเป็นไงใช้ไม้ในการทำแบบว่าต้นไม้มันมันแปลกยังไงโอเคโอเคประมาณนี้ได้เพียงพอแล้วนะครับมาทำการสร้างต้นไม้ดีกว่านะครับผมโดยการใช้ถ่านหนึ่งก้อนนะครับผมนี่คือต้นไม้ถ่านนะครับผมมาดูซิว่าจะมีอะไรอยู่ปึ้มนี่คือต้นไม้ถ่านนะครับว้าวมืดตื้อเลยอันนี้ครับผมยินดีรับสู่ต้นไม้ถ่านนะทำมาจากถ่านแบบเพียวๆเลยนะครับผมนี่คืออุปกรณ์แล้วนะฮะนั่นแหละจะเผาเหล็กเพื่ออะไรในของฟรีขนาดนี้เอาละผมตัดไม้วันนี้อืมมันต้องมีของอะไรอยู่ข้างบนแน่ๆเลยครับผมวันนี้ โอเคได้มีถ่านแล้วผมมีถ่านแล้ว โอ้ถ่านนี่เนี่ยถ่านดำเนี่ยเลย what เฮ้ย มีมีกล่องเฮ้ยมีกล่องต้นไม้ด้วยเฮ้ยมันต้องเป็นของอะไรที่แจมแมวได้แต่วันนี้คือเออจะขึ้นยังไงดีเออเราขอ ใช้เออใช้สูตรหน่อย <laughs> สูตรเดินอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคขึ้นไปก่อน จังหวะนี้มันต้องมีของอะไรดีๆให้เราแน่ๆเลย ไหนไหนไหนของของได้ของแล้วอุ้ย ของเอ้ยจึ๊บ what <laughs> โอ้โหยอะไรครับเนี่ยโอ้เตาเผาเร็วแอปเปิลทองแอปเปิลชาร์นอยชาร์จปีกเลสต้าโอ้โหย อะไรครับเนี่ยโอ้ย damage เป็นหมื่นโอ้ย enchant เท่าไหร่เนี่ยโอ้นี่มันพลังมหาศาลมากเลยเนี่ยโอ้ยมีพี่โอ้ที่ขุดยิ่งกว่าอะไรถ้าไปขุดเพชรที่นี่โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยมีโอ้โคตรโกงโกงมากโกงจริงโคตร OP อ่ะนี่คือต้นไม้ต้นแรกอะเนี่ยโอ้ my god โอ้โอเคผมไอ้เจ็บต้นต่อไปนะครับผมลองดิว่าถ้าเราเอาแบบว่ามันทำเป็นแบบว่าต้นไม้เหล็กนะจะเป็นไงมาตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกันต้นไม้เหล็กจะเป็นยังไงค่อยๆอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้นไม้เหล็กมาแล้วจ้าปึ๊บเฮ้ย โอ้นี่อะไรอ่ะเหยียบที่นี่เพื่ออัญเชิญ iron golem อ๋อ สามารถปั๊ม iron golem ได้จ้ะโอ้โหเฮ้ยนี่มันกองทัพ iron golem โอ้โหเฮ้ยหนีเพื่อนหนีหนีไปจะเหยียบโอ้อัญเชิญ iron golem มาโอ้ยการปั๊มนี่นี่เองอันนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นไม้เหล็กครับผมโอเคเราพอรู้ว่าถ้าเราขุดข้างบนนั้นจะต้องมีของดีให้กับเราอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้ขึ้นไปก่อนเลยวันนี้ขึ้นก่อนตอนนี้ผมขึ้นก่อนตอนนี้ไม่สนแล้วครับผมเอาของกันเลยนะผมดูซิว่าต้นไม้เหล็กเนี่ยจะมีอะไรอยู่ข้างในครับผมมาดิขอแบบเบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่มเลยโอ้ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับผมก็คือจะเป็นปูนแถมเหล็กมาด้วยครับผมแล้วจะมีอ่าเป็นทอง enchant แล้วมีขวานแล้วนี่ต้องการขวานนี่เลยแล้วก็โฮที่ขุด โอ้ ครบเรียบร้อยผมมาชิมมันขึ้นเลยตอนนี้โอ้หมวกตอนนี้ผมมีเกือบครบแล้วนะครับผมเหลือแค่กางเกงนะฮะโอ้ยจังหวะนี้ผมว่าสามารถไปบุกที่เอ่อ ดี เอ็น ได้แบบสบายๆเลยนะครับผมแอปเปิลทองนี่คือผมกินเนี่ยยันชาติหน้าผมอิตาดากิมา อร่อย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 อืมอร่อยอันต่อไปที่ผมจะทำนะครับผมนั่นก็คือต้นไม้เนื้อหมูนะครับผมโดยการทำการฆ่าหมูแล้วทำการมาเผานะครับผมไปเลยอย่างวันนี้โอ้เนื้อหมูจำนวนมากกินอิ่มเป็นชาติหน้าเลยโอเคขอชิ้นเดียวพอนะครับรักโลกเอ้ยไม่ใช่โอเคเรามามาคราฟดีกว่านะครับผมต่อไปนี่คือต้นไม้เนื้อหมูนะครับมันคือต้นไม้เนื้อหมูจริงๆนะดูดูดูฟืบปุ๊บนี่ไงเป็นเนื้อหมูเงี้ยผมมันคืออะไรเอ่ยโอ้มันคืออะไรอ่ะดีๆแล้วสู่ต้นไม้แห่งอาหารโอ้ต้นไม้อาหารเพียวๆเพียวโอ้โหแหลกเลยเนี่ยผมทำการ spawn พวก monster อะไรมารัวๆ <laughs> สุดยอดผมคือถ้าผมมีดาบนี่คือตีกินชัดหน้าเลยครับผมซึ่งผมสามารถทำเอ่อพวกทองแดงอะไรพวกนี้ได้ครับผมพวกเหล็กพวก redstone อะไรได้นะครับเดี๋ยวเราต้องการมาตามหาดีกว่านะครับผมต่อไปคือผมต้องการตามหาเอ่อสิ่งที่เรียกที่เรียกว่าทองแดงนะครับผมทองแดงผมขออันนี้ผมขอความสว่างก่อนตอนนี้โอ้ใครมาเหยียบไอ้ต้น golem ไม่ได้ <laughs> โอเคใส่ก่อนได้ก่อนเพื่อความเอ่อเพื่อความปลอดภัยครับผมตรงนี้ <laughs> ตกทีเดียวน่าจะไม่ตายมั้งอื้อโอ้เป็นไงสะท้อน damage อะไรอย่างนี้สะท้อน damage เป็นไงสะท้อน โอ้โหสะท้อน damage เป็นไง โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวจอดเลยตอนนี้ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรเมื่อกี้แม่มดเหรอเอ้ย witch witch เหรอเป็น witch เหรอแล้วไงต่อฮะ witch แล้วไงต่อฮะไม่กลัวโอ้โหแต่กลัวมาเยอะตัวนี้โอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยแต่ไม่เจ็บนิดหน่อยโอเคผมเว้ย witch drop ของเยอะมากเลยเนี่ยโอ้ drop อะไรรู้ drop กิ่งไม้ drop ธนูไม่เอาเว้ยแค่นี้พอโอ้กระดูกก็เยอะไม่เอาไม่เอาหนูไม่เอาไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบธนูเลยโอเคเอ้ยไม่ชอบธนูเลยโอเคผมวันนี้ผมเจออ่าทองแดงพอดีครับผมจังหวะนี้ทองแดงเออตัวนี้เอ้ยผมต้องการถ่านดีกว่า ฐานก้อนหนึ่งโหหกอันนี้โอ้สี่ขอบคุณครับมาทองแดงผมเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหโอ้ทองแดงสดๆอืมผมขอขุดโอ้โอเคโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหขุดถ้าผมลงเหมืองที่นี่ที่ขุดนี่คือที่ขุดที่ OP สุดเนี่ยคือแบบขุดที่บ๊อบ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 โอ้โหสุดยอดโอ้ยมันเร็วจริงๆครับผมเร็วจริงๆเลยทองแดงก็อันเดียวพอผมเพราะเราไม่ได้ใช้เยอะนะครับที่จริงแล้วเราน่าจะเอาเตาเผาเลยแต่ที่นั่นมาแต่ไม่เอามาสิบ้าเอ้ยเผาเลยจ้าต้องการของอันนึงงำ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 มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆมาแล้วโอเคเป็น copper นะครับผมทองแดงใช่ปะใช่ทองแดงเอาละครับผมทำการมาสร้างเป็นต้นไม้ทองทองแดงผมสร้างนี้แหละนะง่ายดีโอเคเลยผมไปเลยว้าวนี่คือต้นไม้ทองแดงครับผมโอ้โหเป็นงี้เลยอันนี้โอ้ยเป็นน้ำแข็งเลยเลยถอดดีกว่านะครับอันนี้นี่ผมต้นไม้ทำจากทองแดงทั้งต้นแบบเพียวๆนะครับเขียวที่ขู่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไหนไม่ใช่ไม่ใช่โอเคขึ้นดีกว่าผมจังหวะนี้ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขุดครับผมขุดปป้องป้องโอ้โหรู้สึกว่าจะเป็นกันได้ผมปะไปเลยว้าวเป็นแอปเปิลทองมหาศาลแล้วก็มีดาบแล้วมีรองเท้านะครับผมซึ่งผมไม่ใช้แต่ว่ามันแถมกล้องส่องทางไกลด้วยครับผมของใหม่ที่เข้ามานี่ไม่ใช้เลยไหนขอส่องดิส่องฟึบโอ้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะเนี่ยนี่ไงโอ้เจ๋งเลยแล้วต่อไปเดี๋ยวการไปตามหาต่อดีกว่านะครับผมไป let's go โอเคเจอ redstone แล้ว redstone ขุดอันหนึ่งเนี่ยโคตรเยอะแต่เราใช้แค่เดียวพอนะครับทิ้งไปทิ้งไปไม่ได้ใช้ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปเลยเดี๋ยวต้องตามหา lapis ตามหาเพชรนะครับแล้วก็ตามหาคริสตัลด้วยผมเพราะคริสตัลก็สามารถทำเป็นต้นไม้ได้นะครับเอ้ยทองพอดีเลยขอบคุณครับทองโอ้โหเยอะมากเลยอันเดียวพอนะครับพอเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นลากอยไปแล้วจ้าไปหาต่อเอ้ยลืมไปเลยครับผมเราสามารถที่ใช้ obsidian ได้ด้วยครับผมมา obsidian สักก้อนหนึ่งโอเคเรียบร้อยขอ obsidian สักก้อนหนึ่งสักก้อนหนึ่ง obsidian เออเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามีวัตถุดิบประมาณเอ่อหนึ่งสองสามเป็นที่เรียบร้อยผมสามอย่างนะครับผมเราต้องหา lapis emerald อีกโถเอ้ยจะเจอไหมเนี่ยไปเลยอืมเอ้ยเพชรเจอเพชรแล้วโอ้โหเอ้ยเจอเพชรแล้วมากโอ้โหโอ้โหเพชรเยอะมากโอ้เอ็นเช้าเนี่ยโอเคเม็ดหนึ่งพอนะครับเราไม่ต้องการอะไรเยอะนะครับผมไม่ต้องการเยอะจริงๆเลยนะต่อไปก็คือ lapis กับ emerald ครับผมไป let's go ขุดอ่า lapis เจอแล้วโอ้โหเจออย่างรวดเร็วทันใจโหอันนี้ชอบมากเลยชอบจริงๆเลยโอ้มาโผล่ไหนมาเนี่ย <laughs> มาโผล่ไหนเนี่ยเออโอเคผมเคยหาได้กล่องเราเจอสักอย่างนะครับผมมีกล่องนี้ไหมอ้าวเพชรอีกแล้วแต่ไม่ใช่ emerald มาเถอะโอเคครับตอนนี้ผมหาไม่เจอครับผมโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้กันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปหาที่อื่นแล้วกันนะครับส่วน emerald เดี๋ยวหรือไม่ก็ไปแลกจาก villager ได้ดีกว่าเออโอเคผมขอขึ้นเดี๋ยวผมวันนี้ขึ้นก่อนละ <laughs> ไม่ไหวแล้ววันนี้ต้องขึ้นก่อนแล้วผมขึ้นแล้วจ้าขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วจ้าเราอยู่ไหนเอ่ยนี้เราอยู่ไหนเอ่ยนี้ <laughs> อันไหนเอ่ยหมู่บ้านอ่านั่นไงโอ้โหเราเรามาไกลเกินครับผมตอนนี้เออเออเราก็จะใช้อิเลสตาบินเลยดิง่ายดีฮึบฟิวจังหวะนี้บินแล้วจ้าฟิว โอเคผมเดี๋ยวนอนก่อนดีกว่านะครับผม ฮ่าเป็นเช้าสดใสที่อีกวันหนึ่งเอาล่ะต่อไปก็คือมาสร้างดีกว่านะครับมาเราไปเริ่มสร้างต้นไม้ดีกว่านั่นใครนั่นใครสะท้อนนี่เนี่ยนี่แน่เจ้าเอ๋ยเอาล่ะมาเริ่มที่ต้นไม้สักต้นดีกว่านะต้นแรกผมขอสร้างที่เริ่มที่เลยนี่เลย redstone นะครับไปเลยปึ้มนี่คือต้นไม้ redstone ครับผมอันนี้อะไรเนี่ยทองแถมเหรอ ของแถมเหรอของแถมเหรอโอเคว่าจะมีอะไรข้างบนนะครับผมมามาดิขอขอของดีแบบเบิ่มเบิ่มต้นไม้ redstone เนี่ยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว้าวเป็นเป็นทองที่ขุดให้ไงได้กางเกงลิงแล้วกางเกงนะครับ เรียบร้อยผมครบเซตนะครับตรงนี้ครบแล้ว โอเคโหยยิงกับครบตรงนี้ครับผมโอเค redstone ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับต่อไปต้นต่อรอไปต้นไม้ต่อไปจะเป็นต้นไม้สีทองครับผมโอเคยังไม่ได้สร้าง ยังไม่ได้เผาเลยโถ่เอ้ยโอเคผมขอเอาต้นไม้ lapis ก่อนดีกว่ามันไอ้มันเตาเผา lapis ผมไปเลยปุ๊บว้านี่คือต้นไม้ lapis แต่ผมของก็เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าของข้างบนมีอะไรอยู่เราอยากรู้จังเลยอ่ะมันต้องเป็นของดีเนี่ยง้ำๆเลยขอของดีแบบเบิ่มๆโอ้โหเป็นต้นไม้ enchant นะผมดูเลเวลดิโอ้โหมีโต๊ะ enchant มีเรียบร้อย โอ้ my god แต่ไม่ได้ใช้เลยอ่ะเพราะนี่มัน enchant ก็ดีแล้วดิดูมัน enchant ดิ โอเคทองครับผมมาต้นไม้สีทองเอ๋ยมาสร้างต่อเลยปึ๊บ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 แบบเบิ่มเบิ่ม ว้าวต้นไม้ทองบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำทองเพราะเราใส่รองเท้าไปอย่างเงี้ยโอเคมีอะไรอยู่ข้างบนแน่ๆนะฮึบอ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 ืมไปเลย let's go ปึ๊บว้าวเป็นบล็อกทองนะครับผมแล้วมีธนูสุด OP แต่ต้อง OP นะ <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับต้นไม้ทองนะครับผมซึ่งเหลืออีกประมาณเท่าไหร่เหลือสองอันนะครับผมก็คือต้นไม้เพชรกับต้นไม้เอ่อ obsidian นะครับต้นไม้ต่อไปต้นไม้ obsidian นะครับผมเฮ้ยไม่เอาเพชรดีกว่านะเพชรต้องมีของดีกว่า obsidian แน่นอนเลยต้นไม้เพชรมาแล้วว้าว จะมีอะไรอยู่ข้างในกันนะจะจะมีอะไรหรือเปล่าเอ่ยดูดิดูดิดูดิขอแบบดีๆหน่อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพชรว้าว ก็ไม่ต่างกันอะไรแต่สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าต้นไม้ถ่านเนี่ยน่าจะอะไรที่คุ้มที่สุดนะครับผม <laughs> อันนี้ดูกระจอกไปเลยนะโอเคอันสุดท้ายที่ทุกคนอยากจะรู้ที่สุดนะครับผมนั่นก็คือต้นไม้ obsidian นะครับผมตัวนี้อะไรอะไรเหลี่ยมๆ <laughs> โอเคต้นไม้ obsidian ลงมาแล้วนะผมมา let's go obsidian จ๋าปุ้ม โอ้นี่คืออะไรอ่ะ นี่คือต้นไม้เอ่อ Nether ประตูสู่ Nether นี่คือต้นไม้ Nether เอาเหรอ โอ้นี่คือของใช่ไหมโอ้ อันนี้คือเอาไปแลกของกับ piglin ได้เลยเนี่ยโอ้ยนี่ยิ่ง OP อันนี้คือครบเซตเลยครับผมโอ้โหเอาง่ายๆผมต้นเกมถ้าใครได้ obsidian นะครับผมแนะนำเลยครับผมดูดิมาดิโอ้ชุดของโอ้โห โอ้เบิ่มเบิ่มเลยมันสุดยอดจริงเลยเอาล่ะผมว่าผมจะไปอ่าไป Nether สักแป๊บนึงผมเพื่อไปเอาเอ่อไอไออะไรเรียกว่าอะไรนะอ่า blaze powder ครับผมเพื่อทำการไป The End นั่นเองนะครับผมมาไปตามหากันเลย let's go มาแล้วจ้าอ่ะไหนบ้างมีปราสาท Nether นั่นใช่ไหมโอ้โหมันก็จะเลยฟิวไปเลยจ้าใช่ปะมันใช่หรือเปล่าอ่าใช่จริงๆด้วย มา มาแล้วจ้าเอ้ยยังไงเป็น portal ดีเลยโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้อย่าอย่าอย่าทอดอย่าอย่าอยากเอาตัวสดอย่าสดสดมือขอ สดสดแล้วกันโอ้ได้แล้วได้แล้วกลับเลยครับผมนี้กลับเลย มันไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วตอนนี้ที่เหลือก็แค่กลับไปเลย กลับไปเอา Ender Pearl ตอนกลางคืนนะครับตอนนี้แม่โอ้โหไวกันแต่แฟดอันนี้คือ speedrun ใช่ไหมบอกผมทีใช่ไหมโอ้โห กลับแล้ว <laughs> มาไวไปไวจริงเลยเราเนี่ยโอเคถึงของอาจจะไม่ค่อยครบบ้างแต่ก็ยังโอเคอยู่โอเคตอนที่ผมรอตอนคืนผมใกล้แล้วผมใกล้แล้วตอนคืนที่จะล่า Enderman เรียบร้อยเลยครับตอนนี้ปีนรอต่อไปด้วยความเหงา เมื่อไหร่ตอนคืนวะเนี่ยจะล่า Enderman แล้ว ถ้าล่าเสร็จจะจะนอนเลยบอกตรงนะจะนอนเลยนอนเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วไหน Enderman ขอหน่อยดิ แบบว่าจะได้ Ender Pearl สักลูกหนึ่งเงี้ยมาดิ <laughs> ได้ได้แต่เราต้องลองตามหาตามหาก่อน Enderman Enderman อ้าวว่าไงสหายต้องการพอดีเลยพี่โอ้ยเรียบร้อยโอ้มาไปนอนก่อนแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> ไปแล้วโอ้โห เอาล่ะในวันนี้เราทำการไป The End นะครับด้วย Ender Pearl ที่เรามีอันนี้ก็พอละจริง <laughs> อันนี้ก็พอแล้วล่ะเราแค่เอาเผื่อเฉยๆโอเคเดี๋ยวตัดไม้อีกสักหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราทำการเตรียมตัวไปยัง The End ด้วยความเร็วสูงมั้งนะมาครับกล่องคราฟเลยดีกว่าแล้วก็บังคับการอบ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยมามาเริ่มดีกว่าด้วยต้นไม้ของ Eye of Ender อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ปึ้ม ว้าวนี่ไง นี่คือต้นไม้ End Portal นะครับผมนี่มีของอะไรโอ้โหนี่คือของสำหรับการสู้โดยเฉพาะเนี่ยแต่ว่าที่จริงแล้วเราไม่ต้องเยอะขนาดนั้นได้มั้ง <laughs> เอาล่ะเรามาเริ่มสงครามดีกว่ากับการฆ่ามังกรด้วย One Punch Man เอาล่ะ คืนจากวันนี้ขึ้นแล้วมา let's go มามาจ้า ฮึบฟิวโอ้ Ender Dragon จ๋าพี่อยากคุยนอกจังเลยอ่ะขอสมัครได้ไหม ปุ้มโอ้ สะท้อนตายเหรอ โอ้ เฮ้ยเฉือนเกิน นี่ยังไม่รู้ตัวตัวเองตายนะ Ender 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 Dragon ฮะ ไม่รู้ตัวเนี่ยไม่รู้ตัว โอ้ คือมันรู้ตัวทีหลังว่าตัวเองตายโอ้โห ต้นไม้มันโกงจริงเลย โคตรโคตรโกงอ่ะบอกตรง